โบราณอาจารย์ท่านสอนวิธีดับทุกข์ด้วยสามไม่ ซึ่งน่าคิดพิจารณานะครับ ไม่ที่หนึ่งก็คือไม่ฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติในที่นี้อย่างเช่น เมื่อถึงคราวที่เราจะแก่จะชราเนี่ย ท่านก็บอกว่าอย่าไปฝืน ยอมรับความแก่ยอมรับความชรา ตามคติที่ว่าอันงามกายมันไม่จีรัง ถึงจะอำพรางจะพอกจะพัน ด้วยเครื่องสำอางอย่างทันสมัย จะชุดบันได3ขั้น8ขั้น จากฝรั่งอังกฤษอเมริกันถึงคราวจะยานก็สุดจะเยียวยา อันสวยกายแม้นแสนจะเก๋มีเสน่ห์ให้ผู้คนเรียกหา ต่อเนื้อหนังยังตึงจึงจะต้องในตา พอร่างชราไม่มีใครเขาจะแร นี่ต้องยอมรับธรรมชาติความแก่เป็นต้น ประการที่สองก็คือไม่ลุอำนาจความโกรธ ท่านก็บอกว่า อย่าโกรธฟุ่มเฟือย อย่าโกรธจุกจิก อย่าโกรธมากนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าโกธังคัตวาสุขังเสติ ผู้ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข เพราะฉะนั้นท่านจึงเตือนเราว่าโกรธเขาเราก็รู้อยู่ว่าร้อน จะนั่งนอนก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส แล้วยังดื้อด้านโกรธจะโทษใคร บังคับใจฝึกไม่โกรธโปรดทำดู น่าคิดนะครับ ประการที่3ก็คือไม่โลดเล่นไปตามความอยาก ไม่โลดแล่นไปตามความอยาก ก็คือตัณหา เช่นตาถ้าอยากดูลองไม่ดู หูอยากจะฟังก็ลองไม่ฟังนะครับ จมูกอยากจะดมเราก็ไม่ดม ลิ้นอยากจะริมรสเราก็ไม่กิน ไม่รับประทาน กายอยากจะสัมผัสกอดจูบรูปคลำเราก็ไม่ทำ โดยที่สุดใจซัดสาย ไม่อยู่นิ่งก็ลองฝึกจิตรักษาใจให้นิ่ง เพราะฉะนั้นดับทุกข์ด้วยสามไม่ก็คือไม่ฝืนธรรมชาติ ไม่รู้อำนาจความโกรธ ไม่โลดแล่นไปตามความอยาก ลองปฏิบัติดูนะครับ